นะครับท่านสาพาเพลินนะครับรถยนต์จอดอยู่ตรงนี้นะครับมาขายของอยู่ขเขมินนะครับบอกให้ผมเอาจักรยานมาด้วยในที่สุดก็เดีเอามาแล้วก็ขี่ขี่ขายของนะครับไปขายดีป่ะมาแค่นี้คือไม่มีไฟเหลี่ยววะเ,เราจะไปย่านเนาะ โอู้ยี่ห้อชิคกีายานมากว่ะคันแม่คันได้บาทว่งคันเอ๊ะทำไมสามร้ยสามร่อยเฮ้ยขาไอนนี้สามร้อยไม่สื่อคีขายของมันจังบริย่างคีไดอยู่ในรมานบริดาภัยไม่อ๋อเออบอกเขาจะเอาเยอะไปสื้อวันือไ บ่หัวสื่อเท่าไรไ่เลยหางัวแต่ว่าสื่อ <Okay. S 1> สื่อใครไม่ชียเดี๋ยวสีไปแตงไม่หู่เพสีหม่เอ,อาเขาจะคือเมื่อน,นั้นพ้าไงไหนถามใครให้ถามใครคือยังสองลอยหาสิ hey, บเฮ้ยเร็วไม่แบบเล้วก็ไกม่ามนนะบ่แมนขั้นนี้มันมีอีกหลายขั้นสู่ชีวิตชีวิต <laughs> <laughs> ดากเปียกแล้วเลยหอถุงหาทอะไรก่อนละค่ะฟมรย ขึวนาสือสองขันว่าสิตอเราอยู่บุ้ยมันเล็กดีแท้เดินเอมมากรบาดาเาอันเออมันกัแมนอยู่หันละเห็นไหมมึงน่อมึงน่อมันจะขี้ออกก็ร่างกายนะสักให้เียออกก็รางกายอเลยจขี้คาค้องอย่ลว่อยลองอีกตั้งตลอดมันขี้มันสีขี้ว่าดีย่านบ่มันตาบ่กรรู้สวดิบ่ไปขันยัง ใบหลีบะไสเหลียวก้อี่นะคุ้มค่าเน็ตบอนเนี่ยคุ้มค่าเน็ตบ่นเนี่ยคุ้มค่าเน็ตต้นตู้มีเสียงพร้อมวะไอ้ที่แจ้งให้ไม่เบียดไอดยอดนี่บอลปาบได้เราบอกมาเมือกนี่แม่นบ่อนอี๋อันนี้เป็นอยังคุณนไหนอันนี้ก็เลิ๊ ถออดอกบ่มันประกอบได้บ่ว่ะงงงบอะไรซื้อเท่าไรก็บ่ดีๆเอาต้องไปเออกับบางสันแนงไม่เสียดอกตัวซื้อนี่ยหาสิบบาทจุงไปซื้อขนมกินเอาขึ้นรถขี่น้ำกลนบ่เอาไปเถี่ยเอาไปเถีขี่ขายของไปเห็นเขาเจ้าขายเท่บ่พูดและวสับแล้วก็เป็นคนอ่ะขี่ก็ปากกาวถือซะว่าอุดหนุนคนพิการเนาะ ูกใายเจ้าก็เสร็จแบบนี้เสร็จแล้วคุณยำเสาคุณนนท์เนาะผาขี่ไปร้านค้าเน่ผู้ใดสนใจพู้อังขางด้วยครับเราพ่นพิการดอกเราไปซื้อมันจะใส่ดอกผู้องของางจะก็ซื้อต่อมือข,ขั้นมาคือกันนี่ลาผูวอัง,ข,องขา,าพขงพู้อังขางราคาเท่าไรผู้อังขางท่านท่านหน่อยๆนี่ละส่งถึงที่บริการถึงบ้านค่ะแล้วผมเจะกับย่านเพื่ออยากได้กับตดต่อมาเด้อค่ะหาเลยขั้นหญ่กว่านี้อยู่เจ้ากับย่านเก่า เล็กรุ่นเกา่าเล็กอันมันมีเอลเอขั้นหนึ่งตัวอเอ <Basic. S 2> ลเอไปซิคเกิหลงุงลงกระลังจมอยู่เอ้าซิตี้ไฟเหลียวกู้บีไฟเหลียวเด็กดีนะคะเด็กดีนะคะเบรกก็ดีค่ะเบรก,กเธอเดียวหัวซักเปลีย่ยนของรางงานอ๋องานองเอา้าถ่ายคลิปอะไรนี่ถ่ายคลิปแล้วค่ะจากแล้วค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกดซ่ากดไส้ซับตะไคร่บักตะไคร่กดคากดอิงยังกับกดค่ะสุพรรณสาภามวนชาแนลค่ะฝากช่องยูทูบน้ำด้ำจ้าขอบคุณค่ะจ้า